ขอเจ้าที่เจ้าทาง
ขอเจ้าที่เจ้าทาง
จงรับ
จงรับ
พระสีวลี
พระสีวลี
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้นำมาถวาย พร้อมผลไม้
พร้อมผลไม้
และก็น้ำ เทียนธูปเครื่องหอม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดทุ่งนาคราช ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสารเนนะสหปัญจศีลา พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดช อีกทั้งเจ้ากรรมและนายเวร เคยติดผูกพยาบาท ด้วยกาย วาจา ใจ อัญชลี วันทา อภิวาท โดยพร้อมเพรียงกัน สัพเพ กาเม จารูเป หิริสิขะรัตเต จันตริเควิมาเน ทีเปรัตเถจคาเม
พุทธกาโมละเพพุทธังธนกาโมระเพทนังอัตถิกายเยกายายายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอาระหังสุขโตนะโมพุทธายะ อายาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานังจตุสัจจาสัพพรสังเยปิวินสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสัพเพปฏิติตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังปุเรสัพพคุณากโรอาทเยเมอนุรุตโตสาลีปุโตทักขิเนโกตัญโยปิติปาคัสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนส
พระอาจารย์สมบูรณ์อรุโนท่านเป็นอธิการณวัดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แล้วก็ทุกๆท่านที่มาร่วมกัน วันนี้ที่เรากระทำกันคือการบูชาพระรัตนตรัย ได้ร่วมกันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และได้ขจัดกิเลสทุกกองที่เรายึดมั่นถือมั่นกันมา เผาผลาญมันให้หมด ทั้งกายวาจาใจ อันเกิดจากราคะโลภะโทสะโมหะ ที่ข้าพเจ้ากล่าวเช่นนี้ เพราะด้วยพุทธบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ได้จุติมาเป็นองค์ประธาน ได้นำเอขทะคะ พระพุทธเจ้าทรงได้ตรัสเอาไว้ดีแล้วและบังเกิดพลังพุทธานุภาพไปว่า เอตทัคคังภิกขเวมะมะ สาวกานังภิกขูนังลาภินังยะทิทังสีวลี อันแปลได้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระสีวลี เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย เป็นศิษย์ในตถาคตในความอุดมสมบูรณ์และมีลาภมาก เราจึงไม่สงสัยเลยในความเป็นอานิสงส์ ผู้ใดได้กราบสักการะบูชา ท่านเป็นอสีติมหาสาวก ที่ทรงบำเพ็ญเพียร ในความมีลาภมากความสมบูรณ์ ท่านได้บำเพ็ญเพียรมาตั้งแต่อดีตชาติ แต่ประหนึ่ง ในสมัย อดีตกาล องค์พระสีวลี ก็ได้ทำชั่ว ก่อบาปทำเข็ญ ต้องไปชดใช้กรรม ในมหานรกอเวจีแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัปปัชยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด สาธุสาธุสาธุ
สุเยตังพรหมจาริสุปทาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิก ตวานรพันตเท ปาทากิ
กุศลผลบุญ สาธุสาธุ เหรียญก็อย่าให้เหลือนะเหรียญเดียวก็อย่าให้เหลือนะเพราะว่าห้ามเอาไปรวมนะเหรียญหนึ่งก็ต้องให้หมดนะเพราะว่านั่นน่ะรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่16 ธันวาคมพุทธศักราช 2559 เลขที่ออก นั่นแหละหยิบให้ครบ บาทหนึ่งก็ไม่ได้เคยมีครั้งหนึ่งคนขาด50 ตังค์ออก50เลยจะเป็นลมมันเป็นแถว ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย รูปเปรียบพระสีวลี พร้อมทั้งจตุปัจจัยไทยธรรม สิ่งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอพระภิกษุสงฆ์ ผู้เจริญ จงรับ พระสีวลี จตุปัจจัยไทยธรรม สิ่งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ เพื่อความสมบูรณ์ จงบังเกิด จตุรทิศ มหาเศรษฐี บุญบารมีไพศาล สาธุสาธุสาธุ